โอเค โอเค พร้อมปะเกมผีอ่ะ มันไม่ใช่ของจริงหรอก มันก็แค่เกม มันก็แค่เกมเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนูเปล่า ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ร้องไห้เลยค่ะ หนูไม่ยุ่งแล้ว หนูไม่ยุ่งแล้ว หนูจะไม่ยุ่งแล้ว ร้องไห้เลยค่ะ เชิญเชิญหนูไม่ยุ่งแล้ว ไม่มีใครอยู่เท่านั้นน่ะ ไม่มี หนูไม่ได้อยู่ที่นี่ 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 ไม่ได้อยู่ที่นี่ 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 ไปร้องไกลๆไป พี่ไปลองที่อื่นได้เปล่า อย่าหลอกกันเลย เกมผีอ่ะ มันไม่ใช่ของจริงหรอก มันก็แค่เกม เฮ้ย มีประตูบ้านใหม่ ผีแหละ ฉันจำได้ว่าเธอโหลดผีเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วอะ
Hello.
อันเน่ทำไมเก้าอี้มันโยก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 อะเก้าอี้อยู่เฉยๆมันจะไปโยกได้ไง ลมพัดแรงเวอร์หมอกจางๆและควัน The show must go on เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่เอาหนูออกไปจากที่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระบิดาและพระบุตรและจิตพระบิดาและบุตรและพระจิต ไอ้โปรตุเกสเฮ้ยไม่เอาแล้วเจ้าสถิตกับท่านและพระเจ้าสถิตกับท่านด้วยโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นแต่ผู้อื่นแต่พระเจ้าพ้นจากความชั่วเถิดลงลิฟต์ทำไมสถานการณ์น่ากลัวเขาไม่ให้ลงลิฟต์
Hi.
อีกกี่นาที อีก50นาที50นาทีจะปิดไลฟ์50นาทีจะปิดไลฟ์อีก50นาทีจะปิดไลฟ์อีก50นาทีจะปิดไลฟ์ไอเด็กโง่ หน้าตายังไง ซึ่งวินาทีต่อไปนี่แหละคุณจะได้ชม เย้ย ปิดปะ พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เอเมน
Hello.
อันนี้คือหน้าตาภรรยาเขาเหรอ อันนี้ใช่ปะหน้าตาเมียเขาอะ
Hi.
ดูดิ เว้ยอย่านะ อย่านะ เฮ้ยเก้าอี้เยอะเกินอย่านะ อย่านะอยู่นะอยู่นะนี่ เฮ้ย
Hi.
ปิดตาปิดตาแล้ว ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีคนอยู่ที่นี่ ไม่มีคนอยู่ที่นี่กลับไปเถอะค่ะ ไม่มีคนอยู่ที่นี่ กลับไปเถอะ กลับไปยัง ไปยัง ไปยัง ไปยังอ่ะจริงเหรอมันเกี่ยวอ่ะ เฮ้ยจริงด้วย อะไรนะ แด่พระบิดาพระบุตรและพระจิตพระขันในสถานสถาน ให้เป็นอันเนี้ย ยังไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยประตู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  น้ำทิพย์ น้ำ ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลยปิดปิด ไอเด็กโง่ ไอเด็กโง่ เอ็งอะ ฉันอะเลี้ยงเด็กหน้าตาแบบเอ็งมาแล้วหลอนกว่าเองฉันก็เคยเลี้ยงมาแล้วแต่ปิด เปิดไว้เถอะเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ปิดมันน่ากลัวกว่านะ ห้องโล่งแบบนี้บอส หัวมุม เกมผีอ่ะมันไม่ใช่ของจริงหรอกมันก็แค่เกม เกม เฮ้ยประตูประตู มันก็แค่เกม